ที่นี้คำว่าธรรมราชา ภาษาคนกับพระราชาที่มีธรรมะธรรมะธรรมก็คือธรรมราชาคือราชาธรรมราชาคือราชาที่มีธรรม มันก็ถูกแล้วไม่ใช่ไม่ถูก ตามภาษาคนสมมติกันอย่างนั้น แต่ถ้าภาษาธรรมแล้วก็ธรรมราชานั่นนะ คือพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้า เป็นธรรมราชา เป็นผู้เปิดเผยธรรมราชา เป็นผู้แผ่ ธรรมะให้เป็นไป ให้อำนาจของธรรมะแผ่ไป นี่ก็เรียกว่าธรรมราชา หมายถึงพระพุทธเจ้า โดยตรง ในที่บางแห่ง หนังสือบางเรื่อง เขาสมมติอยมพบาล เป็นธรรมราชาก็มี เพราะอยมพบาลนี่มีอำนาจเด็ดขาดมีอำนาจเที่ยงตรงยุติธรรม สมมติให้เป็นธรรมราชาแต่ก็มีเหมือนกัน แต่นั่นเป็นเรื่องเฉพาะ ความคิดบางแห่งบางคนบางสาย โดยแท้จริงแล้วหมายถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่เป็นธรรมราชา เป็นราชา ผู้ประกาศธรรมะ ให้เป็นไป ให้ สำเร็จประโยชน์แก่สัตว์โลก คำ มันกำกวมเป็นอย่างนี้คิดดูเลย ธรรมราชาหมายถึงพระราชาคนคนเราที่มีธรรมะก็ได้ หมายถึงพระพุทธเจ้าก็ได้ ดังนั้นจึงต้องแยกออกเป็นภาษาคนและภาษาธรรม